มาดูหนุ่มคนนี้นะคะที่ไม่อายทำกินค่ะนำรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจมาดัดแปลงขายลูกชิ้นทอดแถมติดป้ายว่ารถคลาสสิกไม่ใช่รถแว้นค่ะ นายนิติพงศ์กอภูกลางอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานำรถจักรยานยนต์คันเก่าของตนเองค่ะนำมาดัดแปลงเบาะหลังให้เป็นที่วางตู้กระจกใส่ลูกชิ้นก่อนที่จะมีการขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้ตระเวนขายลูกชิ้นทอดยืนกินมีรายได้นับพันบาทต่อวันทีเดียวค่ะ โดยนายนิติพงศ์ได้เล่าให้ฟังว่าการที่ตนเองได้นำรถจักรยานยนต์คันเก่ามาดัดแปลงแต่งเป็นรถจักรยานยนต์คลาสสิกแล้วก็นำมาขายลูกชิ้นทอดเพราะตนนั้นเห็นคุณค่าของรถจักรยานยนต์เก่าที่ยังสามารถใช้งานได้จึงนำมาดัดแปลงให้เกิดประโยชน์แต่งรถออกแนวรถโบราณหรือรถคลาสสิกซึ่งไม่ใช่เหมือนกับรถของเด็กแว้นเพราะไม่ได้นำไปขับแข่งบนท้องถนนหรือแต่งท่อเสียงดัง ตนเองคิดว่ารถเก่ายังสามารถใช้งานได้ดีจึงนำมาดัดแปลงแล้วก็ขับขายลูกชิ้นทอดตระเวนขายตามอำเภอพิมาย โดยในแต่ละวันก็จะไปจอดขายอยู่ที่อุทยานไทรงามสนามแข่งเรือยาวพิมายขายทั้งกลางวันและกลางคืนมีรายได้วันละ หนึ่งพัน บาทค่ะก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีถ้าวันไหนขายได้ดีหน่อยนะคะก็จะได้เกือบ สองพัน บาททีเดียวซึ่งช่วงนี้ก็มีลูกค้าขาประจำแล้วก็ ลูกค้าที่ขับผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นพากันจอดซื้อเป็นจำนวนมากค่ะ